ถ้าปัตตานีเชียงใหม่ขอออกเสียงประชามติว่าจะเป็นเอกราช หรือจะไปรวมกับประเทศเพื่อนบ้าน คนไทยโอเคไหมครับ นะครับ อันนี้คือคอมเมนต์ของพี่น้องท่านหนึ่งนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาพูดคุย เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ ก็จะได้รู้นะครับว่าไทยเรานะครับ ประเทศไทยนะครับ ถ้าพูดถึงว่าจะมีประเทศใดประเทศหนึ่งนะครับ หรือว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ อย่างเช่นรัฐฉานเชียงตุงนะครับ ที่จะแบ่งแยกดินแดนนะครับ เข้ามารวมกับประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็หลายท่านนะครับที่มีความกังวลนะครับ ก็ส่วนมากแล้วก็จะกังวลเรื่องในการพัฒนานะครับของประเทศนะครับ เรื่องที่จะเอางบนะครับ ผมคิดว่านะครับ ตอนนี้นะครับ รัฐบาลของไทยของเรานะครับ นอกจากที่จะไม่รักษาดินแดน ไม่รักษาอธิปไตยนะครับ ยังจะเสียนะครับ ดินแดนให้ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ไม่ขวนขวายหานะครับ ดินแดนเพิ่มนะครับ อันนี้น่าเป็นห่วงนะครับ อย่างเช่นสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ ที่ไทยกับเขมรกำลังสู้รบกันอยู่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเขานะครับ ประเทศไทยนะครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่จะทวงแผ่นดินคืนนะครับ ที่เขมรนะครับ มันเปิดก่อนนะครับ ประเทศนี้ไม่น่าคบนะครับ ด้วยผู้นำนะครับ จริงๆ แล้วประชาชนนะ ถ้าเกิดว่าเราเอามานะครับ ถ้าได้ดินแดนมานะครับ สมมุตินะครับ โดยส่วนตัวผมนี่ ดินแดนนะครับ แผ่นดินเนี่ย ที่จะมารวมกับประเทศไทย ไม่ว่าเขมร ลาว พม่านะครับ มันดีหมดนะครับ สำหรับตัวผมนะครับ เรามาพัฒนาเอานะครับ ดินไม่ดีเราก็มาปรับปรุงนะครับ มาทำเอานะครับ อันนี้เขมรนี่มันขึ้นอยู่กับผู้นำนะครับ ผู้นำปั่นหัวนะครับ ผู้นำเผด็จการนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อฟังผู้นำ ผู้นำก็จะลงโทษ ก็จะจัดการนะครับ ผู้นำเขาให้ข้อมูลนะครับ บิดเบือนนะครับ ในหลักสูตรการศึกษาของเด็กๆ นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้นำนะครับ ประชาชนไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็ดูครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ พี่น้องที่อยู่สุรินทร์บุรีรัมย์ก็มีเชื้อชาติ มีเชื้อสายเขมรนะครับ เขานะครับ พี่น้องเหล่านี้มาอยู่กับประเทศไทย ได้มาอยู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตย แล้วก็มีการศึกษานะครับ มีวัฒนธรรมที่ดีนะครับ เขาก็ไม่เห็นจะมีความคิดแบบชาวเขมร เห็นไหมครับว่าการศึกษานะครับ ดิน แผ่นดินไม่ดี เราสามารถที่จะทำให้ดีได้ ดินไม่ดี เราสามารถที่จะปรับปรุงดินให้ดีได้นะครับ มาพูดถึงเรื่องคอมเมนต์นะครับ ของพี่น้องท่านนี้นะครับ ถ้าปัตตานีนะครับ เชียงใหม่ขอออกประชามตินะครับ ว่าเป็นเอกราช หรือจะไปรวมกับประเทศเพื่อนบ้าน คนไทยโอเคไหมนะครับ อันนี้มันคนละเรื่องนะครับ มันแตกต่างกันมากระหว่างเชียงใหม่ ปัตตานี แล้วก็รัฐฉานเชียงตุงนะครับ เขาทางนู้นเนี่ยเขาไม่มีสิทธิเสรีภาพ ไฟฟ้าประปาก็ในเมืองก็มีแต่มีน้อยนะครับ รอบนอกนะครับ ในชนบทไม่มีใช้เลยนะครับ ไฟฟ้าประปานะครับ นี่แหละคือสิ่งที่แตกต่างนะครับ ถามว่าถ้าเชียงใหม่ลงประชามติอยากจะไปอยู่กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ จะไปอยู่ไหนละ ก็ไปอยู่กับประเทศพม่าเหรอ หรือว่าประเทศนั่นดีกว่า ถ้าเกิดว่าประเทศอื่นดีกว่านะครับ เราไม่ต้องนะครับ ถ้าเป็นผู้นำนะ ถ้าสมมติว่าผมเป็นผู้นำนะครับ ผมจะยอมให้ไปนะครับ เพราะว่าเราดูแลเขาไม่ดีใช่ไหมครับ เราดูแลเขาไม่ทั่วถึง เราดูแลเขาแบบอดๆอยากๆ ดูแลเขาแบบไม่มีสิทธิเสรีภาพ มันก็ไม่มีใครอยากอยู่ ใช่ไหมครับ แต่นี่มีข้ออ้างอะไรล่ะครับ มันไม่มีข้ออ้างเลย ปัตตานีที่ว่าอยากจะแยก เชียงใหม่ที่ว่าจะแยก สมมุตินะครับ เขาไม่มีเหตุผลอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาจะแยก เราก็ต้องถามเหตุผล เป็นผู้นำที่ดีนะครับ ก็ต้องถามว่าคุณอยากแยกเพราะอะไร คุณต้องการอะไร ถ้าเกิดว่าต้องการสิ่งที่ดี ถ้าเราไม่มีให้ ถ้าเป็นท่านนะครับ ถ้าเป็นพี่น้อง ท่านก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะครับ ผู้นำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้นำนะครับ มันคนละเรื่องคนละราวนะครับ คนละสถานการณ์นะครับ จะมาเปรียบเทียบไม่ได้นะครับ อย่างประเทศที่เสรี ประเทศที่เขาอยู่แบบเสรีนะครับ เราก็ยินดีด้วยนะครับ กับประเทศที่มีความสุข มีเสรีภาพ ที่วิพากษ์วิจารณ์ผู้นำของเราได้นะครับ ผู้นำคือตัวแทนของเรา คือลูกจ้างของเรา ถูกไหมครับพี่น้อง มันคนละเรื่องกันนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ จะมาเปรียบเทียบแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มีความกังวลนะครับ ว่าอย่าคิดแต่ได้นะครับ พี่น้องท่านนี้ว่าเราจะต้องเสียเงินไปพัฒนาอีกเท่าไหร่ ที่จะไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำนะครับ เราต้องเข้าใจนะครับว่ามันจะพัฒนาให้เสมอภาพกันในทันที เรื่องถนนหนทางไฟฟ้าประปา ปุ๊บปั๊บเหมือนจับวาง มันเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าเกิดว่าเขานะครับ เอาแผ่นดินมารวมกับเรา มันก็ต้องตกลงกันนะครับ มันได้แน่นอน เป็นเหมือนไทยแท้แน่นอน แต่ว่าต้องยอมรับในการใช้เวลานิดหนึ่ง งบประมาณทางนู้นนะครับ เขาก็มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ถ้ามีแผ่นดินมันหากินได้ ลงทุนอะไรก็ได้ ใช่ไหมครับพี่น้อง มันไม่เห็นจำเป็นจะต้องแผ่นดินที่นู่นว่างเปล่า ทิ้งไว้ จะเอางบประมาณจากแผ่นดินใหญ่ประเทศไทยไปบริหาร แล้วทางนู้นน่ะ จะไม่เก็บอะไร ไม่เก็บภาษีอะไรเลยเหรอ ใช่ไหมครับพี่น้อง มันก็ต้องมีการเก็บภาษีที่ดิน มันก็ต้องมีภาษีการค้าการขาย ก็เหมือนกับแผ่นดินที่นี่ ก็เอาภาษีที่นู่นพัฒนาที่นู่นไปนะครับ ภาษีที่นี่ก็พัฒนาที่นี่ไป ถ้าเกิดว่าไม่มีคอร์รัปชันนะครับพี่น้อง งบประมาณเหลือเฟือครับ งบประมาณแต่ละปีมันถูกคอร์รัปชันโดยตัวแทนของเรานะครับ ที่เราเลือกเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อยากให้ประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้า ก็จะต้องตัดเรื่องคอร์รัปชันออกไปนะครับ โดยประชาชนนะครับ มีส่วนร่วมนะครับ เป็นหูเป็นตานะครับ ตั้งแต่ตำรวจทหารนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ เราจะต้องเป็นหูเป็นตานะครับ แจ้งนะครับ ถ้าแจ้งไม่ได้ก็แจ้งสื่อนะครับ ก็จะต้องประจานกันนะครับ สมัยนี้โลกโซเชียลนะครับ มันทำได้อยู่แล้ว ขอเพียงประชาชนคนไทยนะครับ ช่วยกันก็เท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลนะครับ เรื่องนี้นะครับ พี่น้องว่าอย่างไรมั่งครับ ก็คลิปนี้ก็พูดคุยกันเท่านี้ก่อนนะครับ ก็รบกวนพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้ให้หน่อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้อสูรกาย saila ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มาคุยกันใหม่นะครับ ตอนนี้สถานการณ์ไทยกัมพูชาก็กำลังดุเดือดนะครับ เดี๋ยวก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้บ้างนะครับ เพราะว่าผู้นำของเราปล่อยปละละเลยเหลือเกินนะครับ สวัสดีครับ